ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอหัวข้อ การจัดการเรียนรู้แบบแบ่งกลุ่มทำงาน โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ค่ะ หนึ่ง นางสาววิสุดาสุวรรณไตรค่ะ สอง นางสาวเยาวเรศสว่างพื้น และดิฉันนางสาว Nipaporn Thaboran ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับการจัดการเรียนรู้กันก่อนนะคะ การจัดการเรียนรู้เนี่ยเป็นกระบวนการสำหรับผู้เรียนที่ใช้ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะ และกระบวนการให้แก่ผู้เรียน เพื่อเป็นองค์ความรู้สำหรับการประกอบอาชีพหรือการทำงานในอนาคตนะคะ ค่ะ การจัดการเรียนรู้เนี่ย มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องมีการวางแผนการสอน โดยการกระทำการจัดแผนการสอนของครู การทำสื่อการสอน ซึ่งครูเนี่ยจะต้องมีความรู้ความสามารถในเรื่องการจัดการเรียนการสอนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการจัดการเรียนรู้มีหลายรูปแบบ เช่น การจัดการเรียนรู้แบบแบ่งกลุ่มทำงาน การจัดการเรียนรู้แบบวิธีใช้คำถาม การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน การจัดการเรียนรู้แบบการทดลองค่ะ แต่ในที่นี้พวกเราจะมาพูดถึงการจัดการเรียนรู้แบบแบ่งกลุ่มทำงานค่ะ ค่ะนี่นะคะสำหรับการวิธีการสอนแบบแบ่งกลุ่มทำงานนะคะ เป็นวิธีการสอนที่ครูเนี่ยมอบหมายการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ร่วมมือกันศึกษาค้นคว้า เป็นวิธีการแก้ปัญหา หรือปฏิบัติกิจกรรมตามความสามารถของนักเรียนนะคะ หรือความสนใจของนักเรียนแต่ละคนแต่ละกลุ่มที่ทำงานร่วมกัน และเป็นการฝึกให้นักเรียนเนี่ยทำงานร่วมกันตามวิธีแห่งประชาธิปไตยค่ะ
ต่อไปเรามาดูจุดมุ่งหมายของวิธีการสอนแบบแบ่งกลุ่มทำงานนะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบร่วมกันในการทำงาน ก็คือเป็นการส่งเสริมการทำงานเป็นทีม สอง เพื่อสร้างวัฒนธรรมในการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบและมีระเบียบวินัย สาม เพื่อฝึกทักษะในการแก้ปัญหา การศึกษาค้นคว้าและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยปฏิบัติงานทั้งเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่ม และมีประสบการณ์ตรงในการทำงาน สี่ เพื่อให้นักเรียนได้ทำงานตามความสนใจ ตามความถนัด และความสามารถของตนค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนในการสอนแบบแบ่งกลุ่มทำงานจะมีสี่ข้อด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ครูและนักเรียนร่วมกันกำหนดจุดมุ่งหมายของการทำงานในแต่ละกลุ่ม ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการกำหนดจุดมุ่งหมายและวิธีการทำงานอย่างละเอียด สอง ครู เสนอแนะแหล่งวิทยาการที่จะใช้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ ได้แก่เป็นการบอกรายละเอียดของหนังสือที่จะใช้ศึกษาค้นคว้านะคะ ขั้นที่สาม นักเรียนร่วมกันวางแผนและปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย ขั้นที่สี่นะคะ เป็นขั้นสุดท้ายก็คือครูและนักเรียนประเมินผลการทำงาน ในกรณีถ้าเป็นครูนะคะ ให้สังเกตพฤติกรรมการทำงานของนักเรียน ในกรณีที่เป็นนักเรียนก็ให้ร่วมกันประเมินผลการปฏิบัติงานในกลุ่มของตนนะคะ โดยจะต้องบอกขั้นตอนการปฏิบัติงาน ผลที่ได้รับ และการพัฒนางานในโอกาสต่อไปค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อดีของวิธีการสอนแบบแบ่งกลุ่มทำงานนะคะ หนึ่ง นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นของตนเองอย่างเต็มที่ สอง นักเรียนได้ทำงานตามความถนัดความสามารถและความสนใจของตนเอง ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสังเกตของวิธีการสอนแบบแบ่งกลุ่มทำงานนะคะ หนึ่ง ถ้าครูเพิ่งเริ่มใช้วิธีการสอนแบบแบ่งกลุ่มทำงานครั้งแรก ครูควรดูแลนักเรียนใกล้ชิด เช่น ต้องดูแลให้นักเรียนทุกคนทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย นักเรียนผู้ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มต้องทำหน้าที่ประสานงานระหว่างสมาชิกในกลุ่มและนอกกลุ่ม รวมทั้งประสานงานกับครู สอง หน้าที่การเป็นหัวหน้ากลุ่มควรหมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน เพื่อฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สาม การปฏิบัติกิจกรรมในกลุ่มควรปฏิบัติตามหลักเกณฑ์อย่างเคร่งครัด
ค่ะสำหรับการจัดการเรียนรู้แบบแบ่งกลุ่มนะคะ ก็สามารถแบ่งได้หลายรูปแบบค่ะ อย่างเช่น ห้า คน สาม คน สอง คนนะคะ ก็คือจะแบ่งตามความเหมาะสมของการจัดการเรียนการสอนในเรื่องนั้นๆ ในในรายวิชานั้นๆค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอในหัวข้อการจัดการเรียนรู้แบบแบ่งกลุ่มไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ